ครูช็อตว่ามา
โอเค
อ่า
ชช่องแรกเธอไม่ต้องเติมอะไรลงไปให้นอกจากช่องแรกมันจะเกี่ยวกับกับแอดมินกับ
อืม
วี ไอ พี
อืม
ซึ่งแอดมินคือคนสร้าง วี ไอ พี คือคือแขกพิเศษ
อืม
ส่วนช่องที่มันเขียนหมายเลขสองให้เธอหาโค้ดลงไป มันอาจจะเป็นโค้ดตรงส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้ก็ได้
โค้ดนี่ก็คือเราตั้งขึ้นมาเอง
ให้
ใช่ไหม
ใช่ ซึ่งฉันจะบอกนะ ไอ้หนึ่งสองสามสี่พวกนะ บางอันโค้ดมันจะอยู่ในประวัติเธอ
อืม
ฉันจะบอกนะว่าโค้ดมันอยู่ไหน อ่ะ โค้ดคือตรงนี้
อืม
นี้กับ
อ่ะก็หันมาดูหน่อยดิ
โค้ดคือ โค้ดคือตรงนี้นะ
เออ
นะ โอเคนะเธอน้อยสิ แล้วส่วน
ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีล่ะ
ส่วนในทาง ทางด้านตรงนี้ที่เธอส่วนทางด้านสองสามสี่ให้เธอเติมโค้ดไปให้หมด หมด
โค้ดนี่เป็นตัวอะไรก็ได้
หมด
ภาษาอังกฤษหรือเป็นตัวเลข
ใช่ คือฉันจะบอกเธอนะ โค้ดฉันจะมีทางเลือกที่เธอเลือกอยู่อยู่ทั้งหมดห้าตัว
อืม
อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม อันที่ที่สี่ ส่วนอันที่ห้าจะอยู่ในประวัติของเธอ นั่นก็คืออันนี้
อ่า
ซึ่งเธอจะต้องเติมเติมโค้ดลงไปในสองของสามสี่ช่องนี้ แล้วถ้าเธอเติม
โอ้ยมาช่วยคุณครูมาเออคุณครูจอร์ดมาเดี๋ยวจะช่วย
มา เธอแล้วดูนะ
อืม
แล้วถ้าถ้าแล้วตรงช่องพวกนี้ให้หมด และตรงช่องนี้ให้หมดเนี่ย ให้เธอ เธอนั้นเติมเติมเติมสิ่ง แล้วฉันจะใบ้ให้เธอเธอแบบอันสุดท้ายของประวัติ หัดของเธอ เออ ให้เติมลงไปในช่องนี้ทุกตัว